สวัสดีครับ ปีนะครับ ศูนย์รถยนต์มือสองเต็นท์ UK Car นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมีรถมือสองสภาพดีๆ สภาพที่สวยมาอัปเดตมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้เป็น Subaru Impreza นะครับ สองจุดศูนย์ โฟร์ Wheel นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เป็นรถเกียร์ธรรมดารถปี สองพันสิบ นะครับ ตัวนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กว่าโล ตัวนี้ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้มีออปชั่นมีชุดแต่งอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาชม รอบนอกกันก่อนนะครับ เราเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ สำหรับตัวนี้เป็น Subaru Impreza นะครับ สองจุดศูนย์ โฟร์ Wheel ตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ตัวเทอร์โบนะครับ แต่ว่าตัวเจ้าของเดิม ไอตัวฝากระโปรงด้านหน้าเขาใส่เป็นตัวของตัวของเทอร์โบมานะครับ สำหรับไฟหน้าของเขาก็จะเป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นไฟลูกแก้วแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟหน้าซีนอนนะครับ ตัวนี้ให้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วย สำหรับตัวบอดี้รถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็ใช้น้ำมันล้วนๆไม่เคยติดแก๊สเลย ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเป็นตัวหายากแล้วนะครับ ตามท้องตลาดไม่ค่อยมีละ ตัวนี้ให้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังนะครับ แล้วก็จะเป็น ล้อแม็ก ล้อแม็กเป็นสีเทาเมทัลลิก เป็นสีเทาจะออกเทาดำนิดนึง เป็นขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น ห้า ประตูนะครับ สำหรับไฟท้ายก็จะเป็นแบบสีขาว แล้วก็จะมี ไฟ แอล อี ดี ที่เป็นลูกแก้วเป็นแว่นๆวงๆนะครับ ด้านท้ายก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับ สำหรับตัวไฟท้ายกับไอตัว ที่เป็นกระจังโครเมียมนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบสีขาวก็ตัวนี้ค่อนข้างสวยอยู่ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยแต่งอะไรเยอะ แต่ว่าก็ดูแล้วก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับ สำหรับเต็นท์ของเราโชว์รูมของเรา เน้นที่กับ ซื้อขายกับเจ้าของโดยตรง โดยส่วนมากจะเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์น้อยไมล์แท้ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะลองแวะเข้ามาชมรถตัวจริงของเราได้ที่โชว์รูมของเรา มาทดลองขับดูนะครับ มาดูรถไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวภายในห้องเครื่องยนต์กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน ตัวเครื่องไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ เป็น รถบ้านใช้น้ำมันล้วนๆ สำหรับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ค่อนข้างแห้งนะครับ น้ำมันไม่มีซึมไม่มีเยิ้ม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายพาน สายพานก็ยังก็ยังดีอยู่นะครับ สายพานยังใหม่อยู่ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ตัวด้านหน้าไม่มีชนไม่ไม่มีการชนนะครับสำหรับรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ที่แก้มก็ โลโก้ที่ ไอ้คำว่า Subaru ยังอยู่นะครับ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอด คันหน้าเดิม ที่แก้มซ้ายขวาจะมีคำว่า Subaru ยังอยู่นะครับ ตัวหนังสือยัง คมยังแบบ ยังแบบเดิมๆออกห้างเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวน็อต แล้วก็เบ้าโช้ค นะครับ ส่วนฝากระโปรงหน้าก็จะมีการเปลี่ยนเป็นของรุ่นไออินเตอร์อ่าโทษโทษทีครับ เป็นรุ่นของตัวเทอร์โบที่มีอินเตอร์คูลเลอร์มานะครับ สภาพเครื่องค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ผ่านการใช้งานมาแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กว่าโล นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในห้องโดยสารกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ สำหรับเจ้า Subaru Impreza ตัวนี้นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ เป็นตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัวเทอร์โบ เป็นรุ่น ห้า ประตูนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อสำหรับตัวนี้ออปชันที่ให้มานะครับ อ่าส่วนออปชันที่ให้มาก็จะมีเป็นกระจกไฟฟ้า สี่ บานนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวกระจกมองข้างปรับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ สำหรับตัวเบาะก็จะเป็นแบบเบาะผ้านะครับ แล้วก็ตัวเบาะก็จะออกโทนแบบดีไซน์แบบสปอร์ตเลยนะครับ ที่หัวหมอนก็จะมีช่องแล้วก็ไอ้ ตรงช่วง ปีกสองข้างก็จะรับที่หัวไหล่ ก็ตัวเบาะค่อนข้างแบบสปอร์ตมากๆนะครับ แล้วออปชันที่ให้มาตัวนี้ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ Multifunction นะครับ พร้อม Cruse Control นะครับ แล้วก็มี Airbag เอ บี เอส ตัวนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กว่าโล ตัวนี้ไมล์แท้ แล้วก็จะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็จะมี Air Air แบบบิด อ่า เป็นแบบ manual นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า เกียร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว อ่า โฟร์ wheel นะครับ สามารถปรับ ปรับ ปรับใช้แบบ โฟร์ wheel ได้นะครับ ตัวนี้ สำหรับตัวคอนโซลก็สภาพค่อนข้างดีนะครับ พวงมาลัยไม่มีลอกนะครับ พวงมาลัยไม่มีลอก ยังเดิมๆออกห้างจากโรงงานนะครับ ตัวคอนโซลไม่มีรอย ส่วนตัวเบาะ ตัวเบาะก็เป็นแบบเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวเบาะไม่มีแตก ไม่มีทรุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนด้านหน้านะครับ ผู้โดยสารด้านหน้ากับคนขับ ก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกัน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ตัวเบาะก็ยังสภาพดีอยู่ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ เดี๋ยวดูคอนโซลมุมกว้างด้านหน้า ตัวเบาะชอบมากๆครับ ตัวเบาะชอบตรงที่หัวเบาะแล้วก็มีช่องช่องตรงนี้ ดีไซน์ค่อนข้างแบบสปอร์ต สปอร์ตมากๆ สำหรับตัวนี้เป็นรุ่น ห้า ประตูนะครับ ตัวเบาะแถวสองก็สามารถพับได้นะครับ เบาะ จะพับลงไปแบบนี้นะครับ สำหรับลูกค้า อ่า หรือพี่ๆท่านใดที่มีของหรือสัมภาระเยอะๆก็วางของได้ตามสะดวกสบายเลยนะครับ มีพื้นที่ใช้งาน มีพื้นที่ใช้สอยวางของได้แบบค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราชมรอบๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตัวนี้เป็น Subaru Impreza สองจุดศูนย์ โฟร์ wheel นะครับ เครื่องยนต์เบนซินเป็นรุ่น ห้า ประตูนะครับ เป็นรถเกียร์ธรรมดา เป็นรถปี สองพันสิบ นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กว่าโล ตัวนี้ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง สำหรับเต็นท์ของเราโชว์รูมของเราเน้นซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงนะครับ ส่วนมากจะเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดประตูแล้วก็ชมรอบนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหารถมือสองสภาพดีๆสภาพที่สวยไว้ใช้งานนะครับก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะเข้าไปชมรถเพิ่มเติม ได้ที่เพจ Facebook ของเรานะครับพิมพ์คำว่า UK Car รถยนต์มือสองคัดสภาพเพื่อคุณนะครับ เรายังมีรถอีกมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อให้เลือกให้ชมกันนะครับมีหลากหลายราคาเลยทีเดียวนะครับ สำหรับโชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ แถวต่างระดับฉิมพีนะครับถ้ามาจากบางบัวทองจะอยู่ก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบรมราชชนนีนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาจะได้ มาอัปเดตให้พี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆตัวรถบอดี้รถชุดแต่งค่อน ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะครับตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเป็นตัวหายากแล้วนะครับตามท้องตลาดไม่มีแล้วนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใด ที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามา เดี๋ยวมาอัปเดตให้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ